เดินลงหาด คนเริ่มเดินลงหาดไปเที่ยวแล้วครับ อ๋อเรื่องโรงแรมดุสิตธานีเขาจัดงานเขาดาวด้วย มีป้ายบอกครับ เดินฝั่งนี้บ้าง ครั้งนี้แล้วเดินฝั่งนู้น ตอนนี้กำลังเดินลงหาดพัทยาเหนือ คนจีน เขาให้เฉพาะลงที่คนที่พักเข้าโรงแรมแถวนี้เข้ามาได้ ลงล่าง จะไปดูพระอาทิตย์ตกดินตรงหาดพัทยาเหนือ มีพระอาทิตย์ไม่ค่อยไอ้นั่นเลย โรงแรมโอโซนนอตนะฮะ
我说就在这哪里，你看一下。
เครือโรงแรมอมรี ดูบรรยากาศคนคน เดินลงหาดมาเที่ยว ส่วนน้ำ ส่วนน้ำของโอโซนนอตเขา เคยมาพักครั้งหนึ่งว่าสองปีที่แล้ว ตอนนั้น ราคา สองพันหนึ่งร้อย บาท ไม่รู้ตอนนี้ขึ้นหรือยัง ห้อง พักคนเดียว เขาปิดการจราจร ลงหาดบ่ายไอ้บ่ายสามโมงถึงตีหนึ่งนะครับเนี่ย วงเวียนโลมาถึงซอยเก้า คนนิยมถ่ายรูปว่าตรงนี้นะ คนจีนนะชอบถ่ายรูปกัน ถ่ายรูป เดินลงข้างล่างอย่างเงี้ย ปิดถนนแล้วบางทีก็มีรถเข้ามาด้วย เดี๋ยวจะไปเที่ยวห้างรอยัลการ์เด้นด้วยไปจัดงาน ขากลับอาจจะนั่งมอเตอร์ไซค์ วันนี้เดินไปก่อน ยังไงเมื่อยเท่าไหร่ ลองหา เดี๋ยวหกโมงเย็นอีกครึ่งชั่วโมงก็พระอาทิตย์ตกดินแล้วครับ รอดูพระอาทิตย์ตกดินตรง สันหินตรงโรงแรมดุสิตธานี ก็เริ่มจัดงานเมื่อวัน งานปีใหม่เมื่อวัน ตอนที่อะไร ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด วันนี้วันสุดท้ายเขาดาว มีอาหารมีดนตรี ลงถึงหาดพัทยาเหนือแล้ว อ๋อเขามีเช่าเสื่อให้เช่าเสื่อเนี่ย เขามียิงยิงพลุตอนน่าเป็นช่วงเขาดาวอะ มีจุดพลุด้วย ช่วงเที่ยงคืนยิงยิงพลุ ทั่วประเทศนะครับยิงพลุ เริ่มวันเริ่มเวลา ปีใหม่ก็เริ่มยิงพลุกันเลย เริ่มมา ข้าง ดูครับ ดูบรรยากาศกัน ตรงนี้ตรงโค้งพัทยาเหนือ ก็มีโต๊ะนี้นั่งทันดีนะ โรงแรมดุสิตธานีนะครับ มีแดด เจ็ตสกี โอเคขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ